สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันอังคารที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอน้อมคารวะบูชาคุณครูทุกๆท่านค่ะวันนี้เป็นวันครูนะคะมีรายละเอียดของข่าวที่น่าสนใจขอย้อนนะคะบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติจากหลายๆพื้นที่และมีข่าวที่น่าสนใจในห่วงเวลาของการนำเสนอข่าวสักครู่ค่ะ ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะจังหวัดลพบุรีคิกออฟนำร่องโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะครับ
โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลชัยบาดาล อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี นายวิชาญ มีนชัยอนันต์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายแพทย์ปรีชาเปรมปรีสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สี่ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายวรวงศ์วรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตห้า นายแพทย์อดิศรวัฒนศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ข้าราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี โดยนายวิชาญมี ชัยนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายการดำเนินโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อเป็นการพัฒนาหน่วยแพทย์เฉพาะทางจิตอาสาเพิ่มโอกาสเข้าถึงการให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกล และจัดมินิมัม Service Package เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน โดยจะจัดบริการพาหมอไปหาประชาชน รวมทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ครั้ง สิบสอง เขตสุขภาพ มีพื้นที่ดำเนินการชัดเจนโดยเริ่มต้นในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องต้นนำร่อง สี่ จังหวัดในแต่ละภาคดังนี้ ภาคเหนืออำเภอลี้จังหวัดลำพูน ภาคอีสานที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ภาคใต้ที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี และภาคกลางที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี โดยจะเปิดพร้อมกันทั้ง สี่ จังหวัด การพาไปหาการพาหมอไปหาประชาชนครั้งนี้ มุ่งเน้นแพทย์เฉพาะทางไม่ใช่เป็นการตรวจโรคทั่วไป เพราะการตรวจทั่วไปเรามั่นใจว่าสถานพยาบาลในพื้นที่สามารถให้บริการได้อยู่แล้ว แต่จะเน้นให้พื้นที่คัดเลือกหรือว่าเตรียมผู้ป่วยที่มีปัญหาเฉพาะทางเช่นโรคตาหรือว่าต้องใส่ขาเทียม ซึ่งจะมีหลายกิจกรรมเพื่อนำแพทย์เฉพาะทางไปหาผู้ป่วยตามกลุ่มเป้าหมาย สำหรับกิจกรรมโครงการพาหมอไปหาประชาชนในวันนี้ของจังหวัดลพบุรี มีการให้บริการประชาชน สิบสอง คลินิกประกอบด้วย คลินิกคัดกรองมะเร็งตับ คลินิกคัดกรองมะเร็งปากมดลูก คลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม คลินิกตาในเด็กและผู้สูงอายุ คลินิกทันตกรรม คลินิกกระดูกและข้อ คลินิกผิวหนัง คลินิกแพทย์แผนไทยและมินิเวช คลินิกหัวใจ คลินิกสุขภาพจิต คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู และคลินิกห้องตรวจพิเศษ สาม ซึ่งมี หนึ่ง ห้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า ห้องตรวจทั่วไปและห้องตรวจอัลตราซาวด์ รวมห้องให้บริการทั้งหมด สามสิบสาม ห้อง โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้ารับบริการเป็นประชาชนและพระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งพัน คนใน ห้า อำเภอของจังหวัดลพบุรี ประกอบไปด้วยอำเภอชัยบาดาล ลำสนธิ สระโบสถ์ โคกเจริญ และท่าหลวง โดยทีมแพทย์เฉพาะทางและทันตแพทย์จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน ร่วมทีมพยาบาล และบุคลากรสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี การให้บริการแบ่งออกเป็น สอง ระยะ คือระยะก่อนวันคิกออฟ และวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรูปแบบกิจกรรมของแต่ละคลินิกเริ่มตั้งแต่การคัดกรองการให้ความรู้กลุ่มเสี่ยง การรักษากลุ่มเป้าหมายและการส่งต่อในการบริการประชาชนต่อไป
นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อ ในช่วงของพิธี
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มารวมพลังนำถวายพระองค์ท่าน สิ่งหนึ่งที่ได้รับฟังจากสาธารณสุขทุกท่านเองเนี่ย จะได้ไปทำความเข้าใจ ปัญหา ของการดูแลการแนะนำ นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือที่นี่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวมีทั้งเขื่อนป่าสักอำเภอศรี นะครับที่มีโรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลที่ดูแลน่าจะเป็นชัยบาดาลที่ทำการที่เราจะนำถวายเนี่ยก็เป็นโครงการโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงป่วยที่มีอายุมากๆอายุเก้าสิบนะฮะ ท่านบอกว่าท่านเจ็บกระดูกมาหาหมอ อันนี้เป็นสิ่ง
วิชาญมีชนันท์นะครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ก็กราบเรียนท่านนะครับว่าจังหวัดลพบุรีนั้นก็มีประชา
สี่ คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม ห้า คลินิกตาจากจังหวัดลพบุรี การให้บริการแบ่งเป็นสองระยะ
ยายเป็นอะไรครับ อ๋อ จอย เราเราเอาแบบมาจากวัดโพแต่เราก็ทำให้เป็นวัด บูชากัน แต่ต้องผสมผสานกัน สุขภาพด้วย ไก่ย่างภูเขาไฟเนี่ยจุดบนท้องผม เออเออมียามีเขาทำเนี่ยแต่เห็นอยู่ใน ติ๊กต็อก ไอ้ที่
คุณอัมพร สองข้างเลยเนาะ โรงพยาบาลเมืองดารายเหรอ เอกชนน่ะนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะ ในห่วงเวลาของข่าวช่วงที่สองต้องบอกว่ามีหลายข่าวเลยทีเดียวเป็นการเก็บตกบรรยากาศของงานวันเด็กเพื่อให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสมาติดตามชมนะคะ นำร่องที่นายอำเภอพร้อมผู้นำท้องถิ่นแปลงโฉมย้อนยุคสวมชุดนักเรียนค่ะเปิดงานวันเด็กแห่งชาติค่ะ
เป็นประธานในวันนี้ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศสองพันส่วนตำบลชน
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีในวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา วันเด็กแห่งชาตินายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอพัฒนานิคมเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนายกำพลเทพกฤษนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนน้อยพร้อมคณะผู้บริหารกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกิจกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติโดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองที่เดินทางมาเที่ยวและร่วมกิจกรรมบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักและมีความสุข โดยมีหน่วยงานต่างๆร่วมจัดบูธอาหารเครื่องดื่มขนมและแจกมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กชุมชนทุนละ ห้าร้อย บาทจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุน
ธุรพันธ์ในอำเภอพัฒนานิคมนะคะ การนะคะ และ เชิญเชิญด้านนี้เลยค่ะ ผู้ปกครองจะมารับมารับแทนเด็กๆไปให้เด็กๆนะคะหน่อยค่ะอีกหน่อยค่ะต้องใช้เวลาอีกหน่อย เนาะไม่ว่าจะมองหรือว่าเด็กนะคะ หลังจากที่หน้างานนะคะเพราะว่าในส่วนของการส่งรายชื่อนะคะกิจกรรมหนึ่งนะคะซึ่งทางอบตชน เลยนะคะยิ้มหน่อยไม่เอาหรอคะ เก่งจังเลยเก่งจังเลยค่ะโอเค การพิมพ์ซอยสิบสองค่ะจำนวนหนึ่งทุนมือด้วยนะคะ ค่ะอีกครั้งนะคะทั้งผู้รับมอบค่ะขอเรียนเชิญคุณสมบูรณ์นาคเพชรนะคะ
เออเหวี่ยงลงมาเอาขาเข้าไป เออเอาขาเข้าไปเออ เออเออมุดเข้ามาลองดูเออ เออ อย่า ปล่อยมือนะมือห้ามหลุดนะลูกเออเอาหัวก่อนเลือกขาก่อนนะเข้ามา เออเก็บมาเลยลูกเก็บมาหน่อย ไกลไปเออ
และเช่นเดียวกันนะคะที่ศูนย์การบินอขออภัยค่ะศูนย์การทหารปืนใหญ่
คมและประเทศชาติ รัฐบาลให้ความสำคัญกับกับ
ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีพลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นประธานอ่านสารวันเด็กจากนายกรัฐมนตรีพร้อมเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของเยาวชนเป็นกำลังสำคัญของชาติในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่ได้นำเด็กๆและผู้ปกครองเข้ากราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเป็นเด็กดีมีอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก่อนจะจับฉลากรางวัลและมอบของขวัญให้แก่เด็กๆซึ่งเป็นบุตรธิดาของข้าราชการและลูกจ้างภายในหน่วยขึ้นตรงศูนย์การทหารปืนใหญ่ ได้ร่วมแสดงออกกันอย่างสนุกสนานพร้อมบริการอาหารและเครื่องดื่มแก่เยาวชนและผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาร่วมงานอีกด้วย
มองกล้องค่ะมองกล้องมองกล้องด้วย
และแน่นอนค่ะไม่น้อยหน้าไปกว่ากันนะคะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะ กระตุ้นในส่วนของจินตนาการให้กับเด็กๆนะคะโดยรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพลตรีอดุลจันมารองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีได้เป็นผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในการอ่านสารเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งเปิดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติทั้งจับฉลากมอบของขวัญชนิดต่างๆและของขวัญรางวัลพิเศษ เป็นรถจักรยานยนต์และทุนสนับสนุนทางการศึกษา จากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษให้กับเด็กๆซึ่งเป็นบุตรข้าราชการกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งประกอบด้วยกองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาและกองพันฐานสื่อสารที่ สามสิบห้า จำนวนกว่า สามร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรมณอาคารโดมกีฬาอเนกประสงค์ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
เด็ก เด็กอะไรดีคะ เด็กหญิงค่ะแปดรางวัลค่ะ เตรียมตัวนะคะ อ่าและ น้องๆท่านถัดไปได้แก่เด็กหญิงฟ้ารุ่งแย้มเยือน ปิดปิดพันปตวปิดจบสวยมากเลยนะคะ อ๋อติ๊บรวมนะคะอันนี้ อ่า ขอบคุณเด็กชายจิตติพัฒน์เทกมลค่ะ อยู่ไหมคะ หยิบซองเลย อ่าโอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นรางวัล
ตัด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 รางวัลลงไป พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า ครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือเจ้าคือความหวังทั้งมวลเลยลองท่องนี้ ถ้าท่องได้จะให้เต็มเลย
พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า
พูดดังๆ
ครูเล่าหวังเจ้าสร้างชื่อ
เออโอเค
ชาติต้องการกำลังฝีมือ
ชาติหวัง
ชาติหวังกำลังฝีมือ
เจ้า
เจ้าคือความหวังทั้งมวล
อ่า ทำอะไรหวังเจ้าทำอะไร
ชาติ
หวังเจ้าอะไร เอาใหม่
หวัง
เอาใหม่
พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า ครูเล่า หวังคือหวังพึ่งเจ้า
และ มาที่เทศบาลเมืองเขาสามยอดค่ะงานวันเด็กจัดอย่างยิ่งใหญ่เน้นสาระการเรียนรู้ควบคู่กับความสนุกสนานกล้าคิดกล้าแสดงออก ดร.สายใจและวิริยะประภาค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดประธานในพิธีอ่านสารนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า เด็กและเยาวชนมีความสำคัญในการร่วมกำหนดอนาคตของสังคมและประเทศชาติ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพคนตลอดชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยเด็กและเยาวชนที่จะต้องได้รับการพัฒนาความรู้ทักษะ และการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทุกมิติอย่างเหมาะสมทั้งด้านสุขภาวะทางกายจิตใจรวมทั้งมีประสบการณ์และทักษะการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันและมีความพร้อมสำหรับการเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตด้วย โดยรัฐบาลมุ่งมั่นสร้างในโอกาสเพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคม พร้อมทั้งกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมอบเกียรติบัตรให้กับเด็กนักเรียนที่เป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันวิชาการระดับภาคและระดับประเทศในปีการศึกษาที่ผ่านมาณอาคารโดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองเขาสามยอดตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตลอดจนเพื่อฝึกให้เด็กได้มีการพัฒนาการในทุกด้านที่เหมาะสมตามวัยกล้าคิดกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องและสร้างสรรค์สามารถปฏิบัติตนให้มีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีเก่ง มีความสุขตรงตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีเด็กๆผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน โดยภายในงานยังจัดให้มีอาหารเครื่องดื่มและไอศครีมแจกจ่ายให้แก่เด็กๆผู้ปกครองฟรี ตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ
เลยนะคะ และต่อไปนะคะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดงสวองค่ะเตรียมตัวเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ น้องๆพร้อมแล้วนะคะคุณครูส่งสัญญาณด้วยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวทั้งหมดนะคะจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรี ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมานะคะ การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ